ไปพบกับทายาทของคุณตั๊กครับ
เชิญ
อ้าวไม่ร้องล่ะ อ้าวไม่ร้องล่ะ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวมาดิ
โอ้
มาดิเดี๋ยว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 
เอาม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 า
เอ้า คุณหอมคุณจะเป็นทายาทเหรอเฮ้ยนี่เป็นทายาท
นี่คือทายาทของคุณ
เป็นทายาทวันหนึ่งที่ตักจากไปเขาจะขึ้นแทนที่
เขาจะร้อง เขาจะร้องทุกอย่าง
ซึ่งก็คาดว่าอีกจะไม่นาน
เอาเลย
คือหนูเนี่ยเฝ้ารอมาโดยตลอดว่าจากเก้าอี้ตัวท้ายหนูจะ
อ่า อ่าอ่า
เออ
ขึ้นมานั่งตัวกลาง
อ่า
นี่
แต่ก็อยู่มาตั้งนานแล้วไอสักแอะก็ยังไม่มี
พี่อยากจะบอกว่าลักษณะนี้เหมือนเอาตีนลุ่มนะ
ป่าก็ชมเกินไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอ้โหเป็นพี่เนี่ยเหมือนเป็นผมเช็ดเท้าอ่ะ
อ่ะ คือมา
ตั้งสุดยอดเลย
ใจเย็นใจเย็น
พี่ตั๊กมันฝากถุยให้ฝากถุย
เอานะ ไม่แกก็เห็นว่าแกสนิทกับเขาเป็นพี่เป็นน้องเรียกแม่เรียกลูกกันนี่
ใช่
ขอโทษเมื่อ
ใช่ไหม
ค่ะ
กี้หนูขอโทษอารมณ์มันวู่วามขอโทษขอโทษ
เออ อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้